สวัสดีครับเพื่อนๆชาว EliteSSC ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่วิดีโอชุดพิเศษนะครับ ซึ่งผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Party Income นะครับ Growth Income นะครับ Provident Income แล้วก็ Mutual Income นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะได้อ่านประกาศจากบริษัทแล้วแหละ แต่ว่ามีหลายท่านเหมือนกันทักมาถามผมนะฮะว่าเฮ้ยอ่านแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่เข้าใจจะทำยังไงดีนะครับ ผมก็เลยทำเป็นวิดีโอตัวเนี้ยเพื่ออธิบายนะครับให้สมาชิกในทีม EliteSSC ทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ เพราะบางทีอ่านแล้วไม่เข้าใจก็เลยอธิบายให้เข้าใจแล้วกัน ซึ่งผมเนี่ยก็จะอิงไปตามประกาศของบริษัทนะครับ แต่เดี๋ยวจะมาพูดให้เข้าใจมากขึ้นว่าไอ้ประกาศแต่ละข้อเนี่ยเขาหมายถึงอะไร แล้วก่อนอื่นนะครับที่จะไปเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยผมก็ต้องพูดดักไว้อย่างนี้ก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Party Income นะครับ Growth Income นะครับ Provident Income หรือว่า Mutual Income เนี่ยมันไม่ใช่การระดมทุนนะครับ เพราะว่าการระดมทุนเนี่ยคือการเอาเงินมาลงทุนเพื่อหวังผลกำไรนะครับ โดยไม่มีสินค้าหรือบริการ แต่ว่าทั้งสี่ส่วนส่งเสริมการขายนี้นะครับ บริษัทจัดตั้งขึ้นมาเพื่อต้องการให้สมาชิกเนี่ยเกิดการบริโภคซ้ำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เหมือนเป็นการคืนกำไรบางส่วนนะครับกลับคืนไปให้กับผู้ที่มีการบริโภคได้ตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนั่นเองนะครับ แล้วผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสี่ส่วนส่งเสริมการขายนี้ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแผนการตลาดนะครับ มันเป็นเพียงแค่ส่วนส่งเสริมการขายของบริษัท Join&Coin เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอ่านประกาศไปทีละข้อแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละข้อเนี่ยมันหมายถึงอะไร เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของ Party Income ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประกาศนะครับที่บริษัทประกาศออกมาเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของ Party Plan Income นะฮะ ซึ่งในส่วนของ Party Income นะครับ อันนี้ผมเรียกย่อๆนะ มันก็คือส่วนส่งเสริมการขายพิเศษนะครับที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการตลาด ซึ่งเมื่อกี้พูดไปแล้วรายการส่วนส่งเสริมการขายนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับผู้บริโภคที่มีการบริโภคนะครับอย่างต่อเนื่องในแผน Twin Network คือต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าบริษัท Join&Coin เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองแผนถูกไหมครับก็คือแผน Balance แล้วก็แผน Twin เวลาเราไปซื้อสินค้าเนี่ยเราก็ต้องบอกพนักงานด้วยว่าเราจะซื้อเข้าแผน Balance หรือว่าแผน Twin เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของเสริมการขายนี้นะครับคิดเฉพาะในส่วนของแผน Twin เท่านั้นหรือว่าแผนสองนั่นเองโดยมีการกำหนดสิทธิ์นะครับให้มีการรับส่วนแบ่งนะครับในส่วนของส่วนส่งเสริมการขายนี้เนี่ยคือเพื่อนๆจะต้องมีการบริโภคนะครับตั้งแต่ แปดร้อยห้าสิบ พี วี ขึ้นไปในแผน Twin นะครับแปดร้อยห้าสิบเป๊ะก็ได้นะครับ แต่จะต้องมีการบริโภคติดต่อกันนะครับให้ครบสามเดือน นะครับเป็นสินค้าอะไรก็ได้แต่เดี๋ยวจะบอกว่าไอ้สินค้าเนี่ยในแปดร้อยห้าสิบ พี วี เนี่ยมันจะมีการแบ่งครึ่งด้วยซึ่งอย่างน้อยเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี ในแปดร้อยห้าสิบ พี วี ที่บริโภคจะต้องเป็นสินค้าอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ยงเหิงหรือว่ายงเลอร์เพราะฉะนั้นนะครับแบ่งแยกให้ออกว่าในแปดร้อยห้าสิบ พี วี นี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะซื้อยงเหิงเนี่ยได้เพียงแค่ สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี ส่วนที่เหลืออีกสี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี เนี่ยจะต้องไปซื้อเป็นสินค้าอย่างอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจใหม่โดยเฉพาะนะครับต้องบอกงี้ก่อนว่าโดยเฉพาะเพื่อนๆที่ มีรายได้ในแผนทวินเนี่ยเกิน สามพัน บาทแล้วถูกบริษัทหักไปรักษาสิทธิ์ในส่วนของแผนทวินโดยอัตโนมัติเนี่ย อีกสี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี ที่เพื่อนๆจะต้องซื้อก็จะต้องซื้อเป็นอย่างอื่นนะครับจะซื้อเป็นยงเหิงสี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี ไม่ได้แล้วนะฮะ สองนะครับ ในส่วนของ Party Plan Income เนี่ยจะมีการคำนวณเพิ่มนะครับให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ยบริษัทให้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทก็เพิ่มให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนนะครับในแผน Twin Network ทั้งระบบ ในเดือนที่สามหรือว่าเดือนที่เพื่อนๆครบคุณสมบัติก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นเพื่อนๆซื้อเดือนแรกแปดร้อยห้าสิบ พี วี เดือนที่สอง แปดร้อยห้าสิบ พี วี เดือนที่สาม แปดร้อยห้าสิบ พี วี ใช่ไหมครับพอเดือนที่สี่เนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ในส่วนของอ่า Party Plan Income เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ คือรวมกันแล้วเนี่ยในเดือนที่เราครบคุณสมบัติในเดือนที่สามเนี่ย ในเดือนนั้นบริษัทมีคะแนนทั้งระบบในส่วนของแผนทวินเท่าไหร่นะครับบริษัทจะหักออกมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมตินะครับอันนี้คือการยกตัวอย่างนะสมมติว่ามีร้อยล้าน พี วี ก็จะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาก็คือจะเป็นเงินทั้งหมดสิบล้านบาทแล้วมีผู้ที่ผ่านเงื่อนไขนะครับทั้งหมดกี่ศูนย์ธุรกิจที่ผ่านเงื่อนไขก็เอามาแบ่งหารเกลี่ยกันนะครับให้เท่าๆกัน ตามคุณสมบัติในข้อที่สามนะฮะก็คือถ้าผ่านคุณสมบัติตามที่บริษัทกำหนดแล้วรายได้ที่ท่านจะได้รับเนี่ยในส่วนของ Party Plan Income เนี่ยจะมีการคำนวณ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปแล้วของแผน Twin Network ทั้งระบบในเดือนที่สามหรือว่าเดือนที่เราครบคุณสมบัติแล้วนำมาหารเฉลี่ยนะครับให้กับทุกศูนย์ธุรกิจที่ผ่านเงื่อนไขเหมือนกับเรานะครับแล้วก็แบ่งกันไปว่าได้เท่าไหร่ พูดง่ายๆคือแบ่งให้เท่าๆกันเพราะฉะนั้นนะครับรายได้ในส่วนตรงนี้เนี่ยจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับสองเงื่อนไขหนึ่งนะครับก็คือขนาดของคะแนน พี วี ในเดือนที่เราผ่านเงื่อนไข นะครับถ้าคะแนน พี วี มันเยอะนะครับก็อาจจะหารออกมาแล้วได้เยอะ สองก็คือจำนวนศูนย์ธุรกิจที่ผ่านเงื่อนไขถ้ามีจำนวนศูนย์ธุรกิจที่ผ่านเงื่อนไขเยอะ เวลาหารออกมาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนว่ามีตัวหารเยอะนั่นเองก็อาจจะได้น้อยหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้ นะครับ ก็จะได้มากจะได้น้อยเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับสองเงื่อนไขนี้นะครับไม่มีการไปการันตีรายได้ใดๆทั้งสิ้นนะครับว่าต้องลงทุนเท่านั้นเท่านี้พอครบแล้วจะได้คืนเท่านั้นเท่านี้นะครับแบบนี้ถือว่าผิดนะฮะต้องบอกก่อนว่าบริษัทเองก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าจะต้องซื้อ แปดร้อยห้าสิบ พี วี เป๊ะนะครับอาจจะซื้อมากกว่านั้นก็ได้นะฮะแล้วก็บริษัทก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเป็นสินค้าอะไรแต่ขอให้อย่างน้อยเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี เนี่ยจะต้องอ่าเป็นสินค้าที่ไม่ใช่ยงเหิงหรือว่ายงเลอร์นะฮะพูดง่ายๆใน แปดร้อยห้าสิบ พี วี เนี่ยถ้าจะซื้อเป็นยงเหิงก็ซื้อได้เพียงแค่หนึ่งขวดเล็กเท่านั้นนะครับ ในส่วนของข้อที่สี่นะครับเขาบอกว่า Party Plan Income เนี่ยเป็นโปรแกรมนะครับส่งเสริมการขายที่เป็นสิทธิ์เฉพาะกับศูนย์ธุรกิจที่มีคุณสมบัติที่เป็นโกแล้วเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์ธุรกิจไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาทำนะครับโครงการส่งเสริมการขาย Party Plan Income นี้จะต้องทำคุณสมบัติให้รหัสของตัวเราเองเนี่ยเป็น จี ดี แล้วเท่านั้นถ้ารหัสของเราเองยังไม่เป็น จี ดี เนี่ยก็ถือว่ายังไม่สามารถเข้ามาทำในส่วนของ Party Plan Income ได้นะครับก็หวังว่าผมอธิบายแบบนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ อ่ะไปต่อกันเดี๋ยวสุดท้ายผมจะสรุปให้นะครับทั้งหมดสี่ส่วนส่งเสริมการขายเลยแต่เดี๋ยวขอไปเร็วนิดนึง มาดูกันที่เอ่อ Provident Income นะฮะ Provident Income เนี่ยคืออะไร อ่าก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเพื่อนๆบางคนมาถามผมว่าแล้วถ้าเกิดว่าเอ่อเราทำคุณสมบัติของ Party Plan Income ไปแล้วเนี่ยสามเดือนจนตอนนี้เราได้คุณสมบัติของมันแล้วแล้วในเดือนที่สี่เดือนที่ห้าเนี่ยเราไม่อยากทำต่อแล้วล่ะ เออจะทำยังไง ก็ไม่เป็นไรครับบริษัทก็มีในส่วนของ Provident Income ออกมาหมายถึงว่ารายการ Provident Income เนี่ยเป็นรายการสำหรับศูนย์ธุรกิจนะครับที่ได้คุณสมบัติของ Party Plan Income แล้วเท่านั้นนะครับแต่ไม่ประสงค์นะครับที่จะทำต่ออ่าเขาบอกว่าไม่ประสงค์ที่จะรักษาคุณสมบัติต่อ และ จะต้องแจ้งความประสงค์เนี่ยที่จะไม่รักษาสิทธิ์ในส่วนของ Party Plan Income ต่อเนี่ยมายังบริษัท ศูนย์ธุรกิจนั้นเนี่ยจะมีสิทธิ์นะครับได้รับเงินจาก Provident Income โดยไม่ต้องมีการบริโภคสินค้าอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาสิทธิ์ นะครับ อีกต่อไป การคำนวณการจ่ายของ Provident Income เนี่ยคิดจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน พี วี ในส่วนของแผน Twin Network ทั้งระบบนะครับที่ เราได้แจ้งในเดือนที่เราแจ้งก็คือนับตั้งแต่เดือนที่เราแจ้งเลยสมมุติว่าผมยกตัวอย่างนี้เราบริโภคมาแล้วสามเดือนจนตอนนี้เดือนที่สี่เนี่ยเราได้เราได้สิทธิ์ของ Party Plan Income แล้วแต่เดือนที่สี่เนี่ยเราไม่อยากทำต่อแล้ว นะครับเราก็สามารถแจ้งไปที่บริษัทเพื่อมาเข้าในส่วนของ Provident Income ได้บริษัทก็จะทำการ คำนวณเงินให้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของแผน Twin ก็คือจะมีหลักการเดียวกับการคำนวณของ Party Plan Income เลยคือสองกรณีนะครับคือคำนวณจาก ยอดนะครับ พี วี ในแผนทวินในเดือนที่เราแจ้งไปว่าเราไม่ต้องการจะทำแล้วนะครับถ้ายอดคะแนน พี วี เดือนนั้นมีเท่าไหร่ก็หักมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอามาแบ่งหารนะครับให้กับศูนย์ธุรกิจที่ ทำ Provident Income แต่บริษัทจะมีการสงวนแบบนี้นะครับว่า ในสามเดือนเนี่ยที่บริษัทจะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับจะมากหรือน้อยเนี่ยบริษัทกำหนดไม่ได้แต่รวมกันแล้วเนี่ยสามเดือนจะต้องไม่เกินศูนย์ธุรกิจละ สี่พันสองร้อย บาท นะครับสมมุติว่าหารออกมาแล้วเนี่ยมันเกินตั้งแต่เดือนแรกพอเดือนที่สองเดือนที่สามบริษัทจะไม่จ่ายแล้วนะครับเพราะว่าจ่ายสูงสุดได้เพียงแค่ศูนย์ธุรกิจละ สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ อ่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครคิดว่าไม่อยากทำต่อแล้วก็สามารถมาเข้าในส่วนของ Provident Income ได้แต่บริษัทก็ไม่ได้บังคับนะครับหรือจะปล่อยขาดไปเลยก็ได้ไม่ต้องแจ้งมาที่บริษัทก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครปล่อยขาดหรอกอย่างน้อยไหนๆก็จะไม่ทำแล้วนะครับจะไม่รักษาสิทธิ์จะไม่บริโภคสินค้าต่อแล้วก็ขอเข้า Provident Income หน่อยเถอะนะฮะอย่างน้อยได้ สิบเปอร์เซ็นต์ มาก็ยังดีนะครับ อ่าก็ตามคุณสมบัติเลย แล้วก็นำไปหารเฉลี่ยให้กับศูนย์ธุรกิจนะครับที่ได้รับคุณสมบัติของ Provident Income เท่าๆกัน แต่จะคิดในลักษณะแบบนี้ไปอีกสองเดือนแล้วก็สามเดือน ก็คือพูดง่ายๆเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามเดือนนะครับนับตั้งแต่เดือนที่เราแจ้งเขาจะคิดคำนวณให้ตั้งแต่เดือนนั้นเลยนะครับแล้วก็นับไปอีกเดือนหน้าแล้วก็เดือนถัดไปแต่จะต้องรวมกันแล้วสามเดือนนะครับไม่เกินศูนย์ธุรกิจละ สี่พันสองร้อย บาทนั่นเองนะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวบางคนหวังนะฮะหวังว่าเอ้ยจะต้องหารแล้วได้เท่านั้นเท่านี้ไม่ได้นะครับบริษัทจำกัดสูงสุดอันนี้เฉพาะของ Provident Income นะครับแต่ส่วนส่งเสริมการขายอื่นเนี่ยหารออกมาแล้วได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้น โอเคไหมครับ อ่าแล้วนี้ผมอธิบายอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับว่าคนที่เข้ามาในส่วนของ Provident Income แล้วเนี่ยบริษัทจะต้องขอสงวนสิทธิ์นะครับในการนำคะแนนที่ได้จากการบริโภคในแผนทวินไปคิดคำนวณเข้าโปรแกรม Party Plan Fund Income ทั้งนี้นะครับหลังจากที่ท่านได้รับ ผลตอบแทนจากรายการ Provident Income ครบทั้งสามเดือนแล้วเนี่ย นะครับท่านยังสามารถนะครับกลับไปรักษาสิทธิ์ในส่วนของ Party Plan Income ต่อได้นะแต่ว่าในช่วงสามเดือนเนี่ยจะเข้าไปเล่นไม่ได้นะฮะจะเข้าไปซื้อสินค้าเพื่อทำ Party Plan Income เนี่ยไม่ได้ละ แต่ถ้าครบแล้วสามเดือนที่เราได้ Provident Income เนี่ยอยากไปเริ่มใหม่ก็ได้นะฮะบริษัทก็ให้สิทธิ์โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ไม่ต้องทำคุณสมบัติอย่างต่อเนื่องได้อีกทางหนึ่งและขอเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่ารายการส่งเสริมการขาย Party Plan Income นี้บริษัทได้กำหนดขึ้นเพื่อนะครับ อันนี้ผมต้องย้ำนะเพื่อมุ่งหวังให้เกิดการบริโภคอย่างต่อเนื่องนะฮะไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่นไม่ใช่การระดมทุนไม่ใช่การไปการันตีรายได้ว่ามันจะได้เท่านั้นเท่านี้เพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกไงว่าหารออกมาแล้วมันจะต้องมีสองเงื่อนไข นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปทำกันแบบผิดๆ ให้อิงจากประกาศของบริษัท นะฮะ อันนี้คือในส่วนของ Provident Income คือข้อดีของมันนะครับ ผมสรุปให้ง่ายๆ คือ ถ้าไม่อยากทำ Party Plan Income ต่อแล้ว แต่มีคุณสมบัติแล้วก็สามารถแจ้งมาที่บริษัท เพื่อรับ Provident Income ต่อได้ สาม เดือนนะครับ เดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์แต่จะต้องรวมกันแล้ว สาม เดือนเนี่ยไม่เกิน สี่พันสองร้อย บาทต่อ หนึ่งศูนย์ธุรกิจนะครับ ถ้าเกินในเดือนใดเดือนหนึ่ง เดือนถัดไปก็จะไม่จ่ายนะครับ สูงสุดแค่นั้น อ่ะ มาต่อกันที่ gross income นะฮะ เดี๋ยวมาอธิบายให้เข้าใจงี้นิดนึง gross income เนี่ยก็เป็นคุณสมบัติต่อเนื่องจากคนที่อยากไปต่อไง คือพูดได้ง่ายพอเพื่อนๆผ่าน Party Plan Income แล้วเนี่ยมันก็จะมี สอง ทางเลือกถูกไหมว่าจะรักษา gross income ต่อไหม ถ้ารักษา gross income ต่อเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะรับรายได้ในส่วนของ gross income ต่อ แต่ถ้าไม่อยากทำต่อก็เลือกที่จะไปแจ้งบริษัทแล้วไปเข้าในส่วนของ provident income มันจะมี สอง ทางเลือกไง คือไปต่อกับไม่นะฮะ แต่ถ้าเกิดใครเลือกที่จะไปต่อเนี่ยก็มาดูในส่วนของ gross income เลย คือบริษัทเนี่ยจะมีการกำหนดนะครับให้ศูนย์ธุรกิจใดๆนะครับที่มีสิทธิ์ในการรับส่วนแบ่งนะครับในส่วนของเอ่อ gross income นี้จะต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆจะต้องผ่านเงื่อนไขของ Party Plan Income ก่อนในเดือนนั้น คือพูดง่ายๆถ้าเดือนแรกเพื่อนๆซื้อ แปดร้อยห้าสิบ พี วี แล้ว เดือนที่สองซื้อ แปดร้อยห้าสิบ พี วี แล้วเนี่ย ในเดือนที่สามเนี่ยที่เพื่อนๆจะครบคุณสมบัติ Party Plan Income เนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อ Gross Income ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วพอมาเดือนที่สี่เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ทั้ง Party Plan Income แล้วก็จะได้ทั้งในส่วนของ Gross Income เลยนะครับ โอเคนะ อันนี้เข้าใจอธิบายเข้าใจแบบนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปให้ช่วงท้าย นั่นก็คือมีการบริโภคนะครับ สินค้าอะไรก็ได้นะครับ เพิ่มนะครับ จากปกติในเดือนที่สามเนี่ยเราจะต้องบริโภค แปดร้อยห้าสิบ พี วี ถูกไหมครับ เพื่อที่จะรักษาในส่วนของเอ่อ Party Plan Income บริษัทก็กำหนดเงื่อนไขว่าให้บริโภคสินค้าอะไรก็ได้เนี่ยเพิ่มไปอีก แปดร้อยห้าสิบ พี วี เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย พี วี นะครับ โอเคไหมอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดแบบนี้แล้วกันว่าเดือนแรกบริโภค แปดร้อยห้าสิบ พี วี เดือนที่สองบริโภค แปดร้อยห้าสิบ พี วี พอเดือนที่สามเนี่ยก็บริโภค หนึ่งพันเจ็ดร้อย พี วี หรืออาจจะบริโภคมากกว่านี้ก็ได้นะอันนี้ผมอธิบายให้เข้าใจเท่านั้นนะครับ แล้วพอถึงเดือนที่สี่เพื่อนๆก็จะได้รับในส่วนของเอ่อทั้ง Party Plan Income แล้วก็ในส่วนของ Gross Income แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าคิดในส่วนของ หนึ่งพันเจ็ดร้อย พี วี เนี่ยในเดือนที่สามเนี่ย นะครับเขาบอกว่าซึ่งอย่างน้อย สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี นะครับจะต้องเป็นสินค้าอื่นๆที่ไม่ใช่ยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงพูดง่ายๆว่าทั้งหมดใน หนึ่งพันเจ็ดร้อย พี วี ที่เราซื้อในเดือนที่สามเนี่ย ก็คือจะซื้อเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนยงยงเหิงเนี่ยขวดเล็กได้เพียงแค่ขวดเดียว ส่วนอีก หนึ่งพันสองร้อย กว่า พี วี เนี่ยจะต้องซื้อเป็นอย่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่ยงเหิงนะครับแต่รวมกันแล้วต้องได้ครบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย พี วี ในเดือนที่สามโอเคไหมครับ อันนี้ก็คือ gross income Gross Income เนี่ยการคำนวณการจ่ายก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็คือหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ในส่วนของ Gross Income เนี่ยจ่ายแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ จะเป็นการหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของแผน Twin Network นะครับ คะแนนเนี่ยในเดือนที่เราครบคุณสมบัติ ก็คือพูดได้ง่ายก็จะมีเงื่อนไขเดียวกับ Party Plan Income นั่นเอง แต่ว่าอันนี้จะหักเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็เอามาหารกับจำนวนศูนย์ธุรกิจที่ผ่านในส่วนของ Gross Income ว่ามีเท่าไหร่ ก็หารไปเท่านั้น แล้วก็เกลี่ยให้เท่ากันครบทุกศูนย์ธุรกิจนะครับ อ่า ซึ่งอันเนี้ยก็อย่างที่บอกว่ากำหนดไม่ได้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่ด้วยกันสองกรณี โอเคไหมครับ ก็มาต่อกันที่ในส่วนส่งเสริมการขายสุดท้ายนะครับ ก็คือ Mutual Income นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะ แต่ผมเรียกว่า Mu Income แล้วกันนะ <laughs> อ่ะ โอเค มาต่อกันที่ Mutual Income นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากไปต่ออีก หมายความว่า Mutual Income เนี่ยก็จะเป็นส่วนส่งเสริมการขายที่ต่อจาก Gross Income นะครับ เขาบอกว่าตามที่บริษัท Join Coin Corporation เนี่ยได้มีการจัดให้มีรายการส่งส่งเสริมการขาย Gross Income เนี่ยขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อคืนกำไรให้กับผู้บริโภคนะครับ ที่มีการบริโภคอย่างต่อเนื่องนั้น บริษัทมีความยินดีที่จะแจ้งให้ทราบว่า บริษัทได้มีการกำหนดส่งส่งเสริมการขายพิเศษที่ที่ชื่อว่า Mutual Income เนี่ยขึ้นมาเพื่อคืนกำไรนะครับ จากการบริโภคเพิ่มเติมให้ ก็คือพูดง่ายๆ บริษัทเขาจะจ่ายให้เราเพิ่มนั่นเอง ถ้าเราทำผ่านเงื่อนไขการบริโภคนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยเงื่อนไขในส่วนของ Mutual Income เนี่ยเป็นรายการส่งเสริมการขายพิเศษนะครับ ที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการตลาดนะครับ ซึ่งนะครับบริษัทมีการกำหนดว่าศูนย์ธุรกิจใดๆที่จะมีสิทธิ์ในการเข้ารับในส่วนของ Mutual Income เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับในการรับ Gross Income ก่อน แล้วจะต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนในการรักษา Gross Income เนี่ยติดต่อกัน สาม เดือน แล้วเพื่อนๆถึงจะมีสิทธิ์นะครับในการมารับ Mutual Income อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับก็จะเป็นการคำนวณนะฮะนะครับของ พี วี รวมของแผน Twin Network ทั้งระบบในเดือนที่ สาม หรือว่าเดือนที่เราผ่านคุณสมบัติที่เราได้รับ Gross Income นั่นเอง พูดได้ง่ายพอเรารักษาสิทธิ์นะครับ Gross Income ครบ สาม เดือนเนี่ยในเดือนที่สี่เนี่ยเราก็จะได้ Mutual Income ต่อด้วยนะครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหลักการคำนวณเนี่ยของ Mutual Income เนี่ยก็เหมือนกับทั้ง Party Plan Income เหมือนกับทั้ง Gross Income เลย ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่หักมาเนี่ยจะเป็น ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ จากคะแนน พี วี รวมทั้งระบบของแผน Network ในเดือนที่เราผ่านคุณสมบัตินะครับ โอเคไหม แล้วเอามาหารเกลี่ยให้กับทุกศูนย์ธุรกิจที่ผ่าน Mutual Income เนี่ยศูนย์ธุรกิจละเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวหารด้วยนะฮะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับขนาดของคะแนน พี วี ในเดือนนั้นๆที่เราผ่านคุณสมบัติด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทสรุปให้เลยว่า Mutual Income เนี่ยไม่ใช่โปรแกรมที่จะสนับสนุนนะครับให้มีการระดมทุนแต่อย่างใด แต่ เป็นการสนับสนุนให้มีการบริโภคอย่างต่อเนื่อง เพราะการระดมทุนเนี่ยผมได้บอกตั้งแต่ต้นวิดีโอแล้ว มันคือการเอาเงินมาลงทุนเพื่อหวังผลตอบแทนแต่ไม่มีสินค้า แต่อันเนี้ยเป็นการที่เราบริโภคนะฮะตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดแล้วบริษัทก็เกลี่ยนะครับกำไรบางส่วนเนี่ยเอามาคืนให้กับเรา มันมีแหล่งที่มาของรายได้ชัดเจนนะนะครับ เพราะว่า รายได้ที่บริษัทเอามาจ่ายเนี่ยก็เกิดจากกำไร นะครับที่เกิดจากการบริโภคของเรานั่นเอง แล้วบริษัทก็หักออกมาเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เอามาจ่ายให้ตามเงื่อนไขของแต่ละส่วนส่งเสริมการขายที่เราผ่านเงื่อนไขนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนส่งเสริมการขายใหม่ล่าสุดเลย Mutual Income นะฮะ คราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับรายได้ของเอ่อในส่วนของ Party Plan Income แล้วก็ในส่วนของ Gross Income นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรายได้ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ จากบริษัทในในช่วงตั้งแต่เดือนสามเดือนสี่เดือนห้าแล้วก็เดือนที่หกนะครับอ่าก็คือพูดง่ายๆตั้งแต่มีการคำนวณออกมาเนี่ยจะยกตัวอย่างเช่นอ่า เดือนแรกเนี่ยที่บริษัทกำหนดในส่วนของ Party Plan Income ออกมาเนี่ย เห็นไหมครับหารเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยได้รหัสละ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทนะฮะแต่พอมาดูเดือนที่หกเหลือแค่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทนะฮะถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นทำไมมันขึ้นขึ้นลงลงก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ว่ามันมีอยู่ด้วยกันสองเงื่อนไขนะครับหนึ่ง ถ้าคะแนน พี วี ในส่วนของเดือนที่เราผ่านคุณสมบัติเนี่ยมันเยอะนะครับแล้วตัวหารมันน้อยเราอาจจะได้เยอะนะครับแต่ถ้าคะแนน พี วี ในส่วนของเดือนที่เราผ่านเงื่อนไขเนี่ยโอเคมันก็เยอะแหละแต่ตัวหารมันเยอะมันก็อาจจะได้น้อยเห็นไหมครับหารออกมาแล้วเหลือแค่สี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทต่อศูนย์ธุรกิจที่เราผ่านเงื่อนไขนะฮะ แล้วดูอย่างของ gross gross income ดิเหลือแค่แปดร้อยสี่สิบห้าบาทเองนะครับเพราะว่าในเดือนที่หกเนี่ยมีศูนย์ธุรกิจที่ผ่านเงื่อนไขประมาณหมื่นกว่าศูนย์ธุรกิจเลยนะนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมากหรือน้อยเนี่ยมันไม่สามารถไปการันตีได้นะฮะแต่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอ่าประมาณการรายได้ที่เกิดขึ้นจริงผมก็มาให้ดูจริงๆเลยอันนี้แคปมาจากระบบของบริษัทที่บริษัทคำนวณออกมาแล้วนะครับแต่ไม่สามารถไปบอกได้ว่าเฮ้ยพอครบเงื่อนไขแล้วมันจะต้องได้ สี่พัน ห้าพัน กำหนดไม่ได้ครับเห็นไหมดูอย่างบางเดือนที่ตกพีคสุดๆเลยเนี่ย อ่าก็ขึ้นไปที่ หกพัน กว่าแต่บางเดือนที่ตกมากๆเลยก็เหลือแค่สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทเองนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถการันตีได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราอย่าไปหวังว่ามันคือการลงทุนให้มองว่าเราบริโภคสินค้าเราได้สินค้าอันนี้ผมคิดแบบนี้นะผมสรุปให้เลยว่าผมคิดแบบนี้บริโภคสินค้าได้สินค้ามาก็โอเคแล้วถูกไหมฮะ แล้วไหนยังได้ส่วนตรงเนี้ยเป็นกำไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมว่าผมก็พอใจแล้ว จริงไหมครับดีกว่าไม่ได้เลยอะไรเลยเพราะว่าเพื่อนๆลองคิดดูนะเพื่อนๆบริโภคสินค้าเนี่ยที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านเพื่อนๆเนี่ยบริโภคมาสามปีห้าปีสิบปีเราไม่เคยได้เงินคืนเลยสักบาทหนึ่งแต่เราก็ไม่เคยไปโวยวายกับเขาจริงไหมครับแต่อันเนี้ยเราบริโภคสินค้านะครับ แต่เรายังมีโอกาสนะครับที่จะสร้างรายได้กลับคืนมาผมว่าเฮ้ยค่อนข้างคุ้มเลยนะเพราะว่าถ้ารวมเนี่ยสามส่วนส่งเสริมการขายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Party Plan Income ไม่ว่าจะเป็น Growth Income หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Mutual Income เนี่ยบริษัทจ่ายตั้ง เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่น้อยนะฮะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียว แต่ว่าจะได้มากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสองเงื่อนไขที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปหวังนะครับว่ามันจะได้เท่านั้นเท่านี้ เพราะผมมองว่าอย่างน้อยเนี่ยผมเอ่อผมซื้อสินค้ามาเนี่ยผมเอาไปขายต่อได้ ก็ได้กำไรแล้ว จริงไหมครับ สอง ผมเอาไปจัดโปรโมชั่นให้ทีมงานต่อได้ กับสาม ผมสามารถเอาไปจัดเป็นของแจกใน House Meeting ก็ได้ เห็นไหมครับ แล้วยังได้รายได้ในส่วนตรงนี้ก็เป็นของแถมเล็กๆน้อยๆ มันจะได้มากได้น้อยก็ช่างมัน ถ้ามันได้มากก็ถือว่ากำไร ถ้ามันได้น้อยก็ยังเป็นกำไร จริงไหมครับ อ่ะ คราวนี้สรุปนะฮะ สรุปส่วนสุดท้ายในส่วนของวิดีโอนี้ ผมทำเป็นแบบนี้ออกมาน่าจะเข้าใจมากขึ้นก็คือในส่วนของ Party Plan Income เนี่ย เป็นการคำนวณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดคะแนนในแผน Twin Network แล้วเอามาแบ่งเกลี่ยให้กับทุกศูนย์ธุรกิจที่ผ่านเงื่อนไขนะครับ แต่ Party Plan Income เนี่ยจะต้องมีการบริโภคนะครับ สินค้าเนี่ยติดต่อกันอย่างน้อย สาม เดือน ตั้งแต่ แปดร้อยห้าสิบ พี วี ขึ้นไปในแผน Twin Network ก็คือพูดง่ายๆ เดือนแรกซื้อ แปดร้อยห้าสิบ พี วี เดือนที่สองซื้อ แปดร้อยห้าสิบ พี วี เดือนที่สามซื้อ แปดร้อยห้าสิบ พี วี พอเดือนที่สี่เนี่ยถึงจะได้รับสิทธิ์ ในการรับรายได้ในส่วนของ Party Plan Income แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าใน แปดร้อยห้าสิบ พี วี เนี่ยก็จะแบ่งออกมาอีกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี เนี่ย นะครับจะต้องเป็นสินค้าอย่างอื่นที่ไม่ใช่ยงเหิงหรือว่ายงเลอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อยงเหิงเนี่ย ถ้าจะซื้อนะอาจจะซื้อได้เพียงแค่หนึ่งขวดเล็กแต่อีกครึ่งหนึ่งจะต้องซื้อเป็นสินค้าอย่างอื่น แล้วก็โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ผ่านเงื่อนไขในส่วนของเอ่อแผน Twin Network ที่จะต้องมีรายได้เกิน สามพัน นะครับในเดือนนั้นแล้วถูกหักไปรักษาสิทธิ์โดยโดยอัตโนมัติเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี เนี่ย อีก สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี ที่เหลือเนี่ยก็จะต้องซื้อเป็นอย่างอื่นนะครับจะซื้อเป็นยงเหิงไม่ได้หรือว่ายงเฮอก็ยงเลอก็ไม่ได้สองนะครับถ้าเพื่อนๆผ่านคุณสมบัติของ Party Plan Income แล้วไม่อยากทำต่อก็ให้แจ้งไปที่บริษัทนะครับก็ลูกศรก็จะชี้ไปที่ Provident Income เห็นไหมครับ Provident Income เนี่ยก็จะเป็นการคำนวณนะครับ ตั้งแต่เดือนที่เราแจ้งไปเลยก็จะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของแผน Twin Network เนี่ยเอามาเกลี่ยเฉลี่ยให้กับคนที่ มีความประสงค์ที่จะทำ Provident Income แต่รวมกันแล้วสามเดือนเนี่ย จะต้องไม่เกิน สี่พันสองร้อย บาทนะครับในศูนย์ธุรกิจนั้นๆถ้ามันเกินตั้งแต่เดือนแรกเดือนที่สองบริษัทก็จะไม่จ่ายให้แล้วเพราะจะ limit สูงสุด แค่ สี่พันสองร้อย บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่อยากไปต่อก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาแจ้งความประสงค์ ที่จะเข้า Provident Income ได้หรือจะไม่แจ้งก็ได้จะปล่อยให้มันขาดไปเลยก็ได้จะไม่ซื้อของอะไรก็ทิ้งไปเลยก็ได้นะครับแต่เป็นถ้าเป็นผมผมแจ้งว่าอย่างน้อยได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะฮะ นะฮะถึงแม้ว่ามันจะไม่เกิน สี่พันสองร้อย บาทต่อศูนย์ธุรกิจก็ยังดีนะฮะ เอออย่างน้อยเราได้เราได้สินค้าไปแล้วไงจริงไหมฮะแล้วเรายังได้สิทธิ์ในส่วนของ Party Plan Income อีก เอออย่างน้อยก็ไม่ทำต่อก็เฮ้ยขอเข้า Provident Income หน่อยก็ยังดีวะ แล้วก็สามนะครับในส่วนของ gross income นะ gross income ก็เป็นการรักษา party plan income เนี่ยพอครบคุณสมบัติในเดือนที่สามเนี่ยเราซื้อสินค้าเพิ่มไปอีกแปดร้อยห้าสิบ พี วี จะสังเกตนะครับลูกศรมันจะชี้ลงมาที่แปดร้อยห้าสิบ พี วี ล่างนะครับที่เป็นช่องสีเขียวๆนะฮะก็คือพอเดือนที่สามเนี่ยเราซื้อเพิ่มไปอีกแปดร้อยห้าสิบ พี วี แต่แปดร้อยห้าสิบ พี วี ในส่วนของ gross income เนี่ยจะต้องไม่ใช่ ยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงหรือว่ายงเลอจะต้องซื้อเป็นสินค้าอย่างอื่นนะครับ แล้วพอในเดือนที่สี่เนี่ยเราก็จะได้ทั้ง Party Plan Income แล้วก็จะได้ส่วนของ Gross Income เนี่ย อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีการคำนวณเหมือนกันเลยก็คือคำนวณจากยอดขายในแผน Network ในเดือนที่เราผ่านคุณสมบัติแล้วเอามาเกลี่ยให้กับทุกศูนย์ธุรกิจที่ ผ่านเงื่อนไข Gross Income เนี่ยเท่าๆกัน นะครับแต่ว่าข้อดีของ Gross Income เนี่ยคือขอเพียงให้เรารักษาสิทธิ์ของ Party Plan Income เอาไว้นะครับ Gross Income ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อทุกเดือนก็ได้นะครับจะซื้อเดือนเว้นเดือนก็ได้นะครับเดือนไหนเราอยากได้ Gross Income เราก็ซื้อเดือนไหนไม่อยากได้ก็ไม่ต้องซื้อแต่ขอให้รักษาสิทธิ์ในส่วนของ Party Plan Income เอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดใครมองถึง Mutual Income นะครับในส่วนของเสริมการขายที่สี่เนี่ยจะต้องมีการทำคุณสมบัติของ Gross Income ติดต่อกันให้ครบสามเดือนนะครับ เหมือนกับ Party Plan Plan Income ตอนแรกเลยเพราะถ้าขาดเดือนใดเดือนหนึ่งก็ต้องมาเริ่มนับใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านคุณสมบัติของ Gross Income ติดต่อกันสามเดือนแล้วเนี่ยเราจะมีสิทธิ์รับในส่วนของ Mutual Income อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทก็จะหักกำไรเนี่ยเอามา แบ่งจ่ายให้กับศูนย์ธุรกิจที่ผ่านเงื่อนไขในเดือนนั้นๆก็จะคิดเหมือนกันเลยแล้วเอามาเกลี่ยให้กับทุกศูนย์ธุรกิจนะครับที่ผ่านเงื่อนไข Mutual Income เนี่ยเท่าๆกันเพราะฉะนั้นมันจะได้มากหรือน้อยผมไม่สามารถบอกได้ แต่ผมเชื่อว่ามันคุ้มแหละเพราะว่าเราซื้อของเราได้ของไปเนี่ยเราคุ้มตั้งแต่แรกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมสรุปย่อๆให้แบบนี้แล้วกันส่วนใครอยากจะทำหรือไม่ทำเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าบริษัทเขาไม่ได้บังคับนะครับมันเป็นเพียงแค่ส่วนส่งเสริมการขายมันไม่ใช่การรักษายอดอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำเป็นวิจารณญาณของแต่ละคนแต่ถ้าเป็นส่วนตัวของผมเนี่ยผมทำเพราะว่ามันคุ้มนะฮะไหนๆเราบริโภคสินค้าอยู่แล้วถูกไหมครับเดือนเดือนหนึ่งเราก็ต้องซื้อของอยู่แล้วเออมันก็ยังได้รายได้กลับคืนไปบ้างเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มส่วนมันจะได้มากหรือได้น้อยเนี่ยอย่าไปหวังกับมันถ้ามันได้มากนะครับสมมุติว่าหารออกมาแล้วเนี่ยมันได้สัก ห้าพัน หกพัน เฮ้ยก็ถือว่ากำไรโคตรๆแล้วแต่ถ้าหารออกมาแล้วเนี่ยมันได้สี่ร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งก็ยังดีวะผมก็คิดอย่างนี้นะก็ยังดีวะอย่างน้อยเราได้ของไปแล้วไงจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอธิบายให้เคลียร์แบบนี้แล้วกันนะครับจะได้เอ่อหลายคนอ่านประกาศแล้วอาจจะยังงงๆอยู่มาดูวิดีโอนี้แล้วอาจจะเข้าใจมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นย้ำสุดท้ายเลยว่ามันไม่ใช่การระดมทุนมันเป็นเพียงแค่ส่วนส่งเสริมการขายซึ่งเป็นการหักกำไรจากการบริโภคของพวกเรานี่แหละเอามา เขาเรียกอะไรเป็นการคืนกำไรให้กับผู้บริโภค มีแหล่งที่มาของรายได้ชัดเจนนะครับว่ารายได้ที่เอามาหักเนี่ยเกิดจากการบริโภคนะครับ เกิดจากการซื้อกินซื้อใช้ของพวกเราในองค์กรทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็พบกันใหม่ได้ในวิดีโอถัดๆไปแล้วกันว่าผมจะมาอธิบายอะไรเกี่ยวกับเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริษัทอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ